มีฟันปลอมแล้ว แต่ยังไม่รู้จักวิธีการทำความสะอาดที่ถูกต้อง เดี๋ยววันนี้หมอจะมาสอนวิธีการทำความสะอาดฟันปลอมที่ถูกต้องกันครับ
สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ ฟันปลอม แก้วน้ำ เม็ดฟู่ทำความสะอาด หรือน้ำยาล้างจาน แปรงสีฟันขนนุ่ม และถาดรอง ขั้นตอนการทำความสะอาดในกรณีที่มีเม็ดฟู่ทำความสะอาด ใส่ฟันปลอมลงในแก้ว ใส่เม็ดฟู่ลงไป ใส่น้ำให้ท่วมฟันปลอม แล้วรอเป็นเวลา สาม นาที โดยเม็ดฟู่ปกติแล้วจะใช้แค่เวลาก่อนนอน ในกรณีที่ไม่มีเม็ดฟู่ทำความสะอาด หรือการทำความสะอาดหลังรับประทานอาหาร สามารถใส่สบู่ หรือน้ำยาล้างจาน ลงไปในน้ำสะอาด แล้วผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นให้ใส่ฟันปลอมลงไปแช่ในน้ำที่มีเม็ดฟู่หรือน้ำสบู่ที่เราเตรียมไว้ โดยเราจะไม่ใช้ยาสีฟันในการทำความสะอาด เนื่องจากทำให้ฟันปลอมมีโอกาสเสื่อมเร็วจากผงขัดในยาสีฟันได้ ก่อนทำความสะอาดฟันปลอมให้เตรียมถาดที่มีน้ำรองขณะทำความสะอาดด้วย หลังจากแช่ฟันปลอมในสารทำความสะอาดครบ สาม นาทีแล้ว ให้ทำความสะอาดฟันปลอมโดยแปรงสีฟันขนอ่อนที่เป็นคนละอันกับที่ใช้ในการแปรงฟัน แปรงให้ทั่วทุกด้าน ที่เราต้องมีถาดน้ำรองขณะทำความสะอาดฟันปลอม เพราะช่วยป้องกันฟันปลอมแตกหักเวลาที่เกิดการตกหล่นได้ หลังจากทำความสะอาดฟันปลอมเสร็จแล้วให้ทำการล้างน้ำโดยน้ำที่มีการไหลผ่านเพื่อชะล้างสิ่งสกปรก สุดท้ายแล้วก็ให้แช่ฟันปลอมในน้ำสะอาดเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องแช่ฟันปลอมในน้ำที่มีเม็ดฟู่หรือน้ำสบู่ เก็บในกล่องที่มีฝาปิดมิดชิด
หลังจากทำความสะอาดฟันปลอมได้สะอาดแล้ว ก็อย่าลืมทำความสะอาดฟันจริงด้วยนะครับ